วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Raptor ค่ะ พี่ยักษ์ใหญ่ของเราเป็น Raptor สองจุดศูนย์ สีเทา Common Grey แบบนี้เลยค่ะ และก็เตรียมพร้อมส่งมอบของลูกค้านะคะ ไปดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง คันนี้เลยแต่งเป็นสกูปหน้านะคะ สีแดงค่ะ ตัดดำแล้วก็ตัดกับสีตัวรถนะคะ เป็นสีเทาค่ะ ช่วยให้รถมีมิติมากขึ้นนะคะ พร้อมกับด้านล่างตรงนี้จะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer ค่ะ ที่เราแต่งเข้ามาเป็นพิเศษนะคะ เพื่อเข้ากับตัวรถค่ะ และในส่วนของด้านล่างนะ อันนี้ติดเป็นแคลงกันกระแทกด้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่เลือก Raptor เราก็จะเป็นสายลุยสายแคมปิ้งสายได้หมดเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ Raptor คันนี้นะ ลูกค้ายกขึ้นอีก สาม นิ้วค่ะ
ยกสูงไม่พอเราจัดโช้คซันโชไปด้วยนะคะ ช่วยให้นุ่มหนึบไม่ย้วยไม่โคลงค่ะ และเปลี่ยนแม็กเป็น Oasis ด้วยลาย Galaxy นะคะคันนี้ พร้อมกับตัวยางนะคะที่พิเศษคือของ Oasis เขารับประกันโครงสร้าง ห้า ปีและรับประกันสีอีก สาม ปีโดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ไปกันต่อในส่วนของด้านบนจะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ สี่ ดวงด้วยกันใช้งานได้จริงทดสอบแล้วเรียบร้อย พร้อมกับ มาพร้อมกับตัว roll bar Hamer รุ่น Warrior ค่ะ มีไฟด้านหลังด้วยนะคะ เวลาแตะเบรกก็จะขึ้นสีแดง และก็มีไฟสปอตไลท์จุดที่สี่นะคะ ในส่วนของด้านหลังเราจะมีแผ่นปิดท้าย FORD ค่ะ สั่งทำสีพิเศษตัว FORD เป็นสีแดงนะคะ และก็มีกันชนเหล็กท้ายด้วยเป็นของ Hamer ชิ้นงาน Hamer ถือว่าเท่และก็งานละเอียดนะคะ เพราะว่าดูจากเซ็นเซอร์แล้วเขาออกแบบมาให้พอดีกับตัวรถเป๊ะๆเลย พร้อมกับมีห่วงลากพ่วงลากจูงนะคะ หรือว่าลากเรือก็ได้เผื่อลูกค้าแบบชอบไปเกาะนะคะ ก็คือลากเรือได้สบายได้เป็นตันเลยค่ะทุกคน แผ่นปิดท้ายก็ถือว่าเท่มากๆ สวยมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ ดูในส่วนของรอบคันกันนะคะ และคันนี้จะเป็นสีเทานมค่ะ เป็นสีเทามีเฉพาะ Raptor และก็ เอ็ม เอส อาร์ ที นะคะ สำหรับรุ่นอื่นไม่มีสีนี้นะ จะต้องทำการสั่งทำสีพิเศษเท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Raptor แต่งเต็มคันนี้นะคะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งได้เลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อที่น้องฝนค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะ
Yeah. Do you mind if I come through?